สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ในช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะคะ นี่คือบรรยากาศเช้าเลยนะคะนี่ หลังจากการ ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เรามาดูภารกิจเช้าของพลายสอนเลยวันนี้ เช้ามาเอาอะไรอีกแล้วนะครับดู
มีดครับ
เอาอะไรไม่ ตื่นเช้ามายังไม่ได้คิดอะไรนะคะ ทุกท่านดูอ่ะ มันรีบร้อนมากเลยนะกับมีดนี่ รู้เขาเป็นอะไรกับเขา มันเป็นอะไรมีด
สแตนเลสครับ
มันทำไม ฮะมันเป็นอะไร
ใส่ผ้าไม่อยู่ครับหลุดครับ
อันไหนหลุด นั่นนะดำๆนั่นนะ
ครับ
อย่างอื่นยังไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าเนี่ย มาเล่นมีดก่อนละ เล่นอาวุธแต่เช้าเลย
ไม่ได้เล่น ทำไม่ใช่งานครับไม่ได้เล่น
แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ
ตัวล็อกสเตนเลสครับ
เอามาจากไหน
ซื้อมาครับ
ชื่อตอนไหน
ตอนไปวัดเชิงเขาครับ
ก็อยู่ที่ไหนฉันไม่เห็น ร้านก่อสร้างนะ
ไม่ค่อยอยู่ครับมันลื่น
อ๋ออยู่ยัง จะได้ไปดูภารกิจอย่างอื่นต่อนะคะ
ใจเย็นครับ
เดี๋ยว ภารกิจต่อไปนะคะวันนี้ คือ
กับแกล้มครับ
กับแกล้มเหรอ
ครับ
อันนั้นเมื่อกี้ อะไรนะ มีดเสร็จแล้ว
ครับนี่กับแกล้ม
เนี่ยจะมาซอยกับแกล้มใช่ไหม
ครับผมเรามาทำกันเลยครับกับแกล้มวันนี้นะ
กับแกล้มวันนี้คืออะไรนะคะดู โอ้มันคืออะไรนะ น้ำลายไหลรูๆเลย มาดูนะคะว่าคืออะไร เป็นน้ำแต้ม
อ่า
เนี่ย สมหรือหวาน กำลังอร่อยเลยนะ เนาะ
ทำไมไม่กินให้หมดจะกำลังอร่อยนะ
ไม่นี่มันเช้าอยู่ นี่อันนี้ต้องขอขอบคุณ ใครนะมาจาก
ผักพิษครับ
ป้าพิษนะคะนี่ ได้มะขามเปียกมาฝาก
ผักช้างครับ ผักคน
คนฝากช้าง
อันนี้ทำให้ช้างเนี่ยกินน้ำดีนะครับเนี่ย
นี่ ช้าง
ขับถ่ายง่าย
ใช่
กินวันละ 2-3 ก้อนนะครับ
เราคือให้กินเฉพาะ
กินยา
คุณตานะคะเพราะว่าถ้าจะให้กินทุกเชือก คงวันเดียวก็คงจะหมด
ครับจะคลุกๆแบบนี้ครับคลุกเคล้า
อันนี้ก็คือจะ คลุกอะไร
คลุกปก
คลุก
เกลือ
เกลือเพื่ออะไรคลุกเกลือเกลือนี่ก็ดีเหมือนกันนะ เป็นยาเหมือนกัน
เกลือนี่ก็คือ เขาจะได้กินน้ำดีครับ
ใช่มะขามเปรี้ยวกับเค็มมาเจอกันเนี่ย
ครับ
ก็จะปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะคะแล้วก็
แล้วก็
ให้คุณตากิน
ไปถึงก็ ยัดใส่ปากเลยนะมับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนเพราะว่า
รสชาติเป็นยังไง
ช้างจะถ้ากินแล้วอร่อย ช้างก็ต้องอร่อยเหมือนกัน จริงป่ะนะฮะลุย
เอากี่ก้อนนะเอากี่ก้อน สองก้อนเนาะ โอ้เขาแกะเม็ดมาอย่างดีเลยนี่
ถ้าใส่ต้มปลาพอดีมากเลยครับ
ต้มปลา ต้มปลาต้มไก่ ต้มไก่บ้าน
เดี๋ยว
โอ้หาไก่บ้านมาต้มเลย
เอาสัก2 ก้อนพอครับ
วันละ2 ก้อนนะคะ นี่คุณตาก็จะได้ พอกินมะขามกินเกลือไปแล้วนี่ก็จะกินน้ำเยอะ
ถ้าช้างกินน้ำเยอะนี่จะสมบูรณ์
จะสมบูรณ์นะคะ
อ้วนท้วนนะครับ
ใช่
น้ำมีนวลมีหนัง
ร่างกายไม่ขาดน้ำ
เพราะว่ามันคนเรานะครับถ้ากินน้ำเยอะ เนื้อหนังก็จะไม่แห้ง
เห็นไหมร่างกายเขาบอกว่าต้องกินน้ำวันละ คนนี้ต้อง8 แก้วใช่ไหม
ครับ
ห้ามน้อยกว่านั้นห้ามเยอะกว่านั้น
เดี๋ยวเราไปดูครับว่าพ่อใหญ่ของเราเนี่ยจะกินไหม
รอชมนะคะ น่าจะกินอยู่ค่ะนุ่นเห็นไหมหันหน้ารอแล้ว
ไปเลยครับ นะ ไป
วันนี้สนใจอะไรมาให้กินเนาะต้องขอขอบคุณป้าพิษอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย ที่ได้มะขามโอ้แม่น้อยอยากกินเหมือนกัน
ไม่กินหรอก
แม่น้อยสมบูรณ์แล้วให้คุณตาก่อนช่วงนี้ดูแลคุณตาก่อน อาปากเราเดี๋ยวเราชมฟันก่อน เอา <laughs> ตา โอ้ไม่ได้เห็นเลยดูอะ
เอ๊ะ
ยก
ทางนู้นหนู
โอ้ ปรับ ติเข้ากูไปแล้ว เดี๋ยวเราก่อนโอ้ กินปุ๊บถ่ายดีเลย
ระบบดีมากครับ
โอ้กินมะขามเปียกปุ๊บ ถ่ายตกเป็น ก้อนออกเลย
อัพ
ปุ๊บ
อัพ
อร่อยไหมตา โอ้ทำไมวันนี้มอมแมมจัง โอ้เจ้านู่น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  อากาศมันร้อนอยู่นะตาทำไมเอาไฟไปทำอะไร
ก่อไฟกับไฟ
โอ้หนุนเอาตอไม้ไปทำอะไรนะคะ
เอาอีกไหม
วันละนิดวันละน้อยจะได้กินหลายๆวัน โอ้ เงียบกริบเลยค่ะ
อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวต่อด้วยหัวอาหารด้วย
ดูแลอย่างดีค่ะ ถึงคุณตาจะไม่ได้ออกงานแล้วหารายได้เข้าบ้านไม่ได้แล้ว แล้วก็ เลี้ยงดูแลเหมือนเดิมนะคะดีทุกอย่าง แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเนื้อหนัง วัยชราเนาะก็ต้องเข้าใจนะคะ ในอาหารต่อ นี่
โอ้ยังไม่ได้ทำแผลถ้าอยู่ไม่อยู่
เหรออ๋อ อ่ะ
เดี๋ยวมาดูแผลพ่อใหญ่ก่อน
ดูแผลก่อนว่าเป็นยังไงนะคะวันนี้แผล
เดี๋ยวรู้สึกว่าอาตมาแล้ว
มันไปซื้อยาเลยวันนี้นะ ไม่ต้องไปซื้อยา
นี่แผลเล็กนะครับ
อันนี้แผลเล็กเนี่ยเห็นไหมคุณตาก็จะมีแผลแบบนี้ค่ะรอบตัวเห็นไหม นิดๆหน่อยๆนี่ถ้าปล่อยไว้ก็ ถ้าหนอนเจาะนี่
แผลก็เริ่มแห้งอยู่ครับนี่
ถ้าแมงวันมาขี้ใส่นี่คือ
แห้งแล้ว
จะมีหนอนโอนั่นโอ้ทำไมใหญ่เติบอยู่ได้นั่น
นี่ตอนนี้ออกหมดเลยนี่
เออ ไม่ให้หมอเขามาดูมาล้างหน่อย
ก็ โอ้ไม่มีเวลาแล้ว
โอ้ยังไม่ได้แจ้งไปใช่ไหมเวลา แผลใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
หมอก็ล้างเหมือนเรานี่แหละ
มันโคตรโพเลยเนาะ ฮะฮะมาปกลำ ไป ไป
เออ แต่ว่าถนัดไหน อ่ะก็ <coughs> ต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับแผลพ่อใหญ่ธงชัยนะครับเพราะว่าต้องใช้ยา รักษาแผลนะครับก็ ทีแรกก็ต้องล้างก่อนนะครับล้างทำความสะอาดทุกวันนะครับล้างเสร็จก็ ใส่ยานะครับใส่ยา เพื่อจะทำให้พ่อใหญ่แผลเขาลามไปนะครับถ้าว่าเราไม่รักษาก็เหมือนกับว่าเนาะ คนแก่นี่ก็คือไอ้แผลเนี่ยจะ หายช้านะครับหายช้านะครับหายช้ามากเลย
หายช้าแล้วก็ จะขึ้น
นี่ก็ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยว เราไปดูตอนเราให้หัวอาหารพ่อใหญ่เลยนะครับ
ไม่ได้รอหรอก
จากในเราก็แล้วแต่นะครับ
ลงคลิปก่อน ถ้ารอมันจะ นาน
จะนานอะไรก็ทำเลย
6 7 8นะคะ เอาแล้วแต่เอาเถอะ เดี๋ยวใครสอนเขาจะ ล้างแผลนะคะ เพราะว่าต้องล้างทุกวันนะคะแผลดูแมงวันมันตอมอยู่นะ
เอาไปยังอ่ะ
ใครสอนเขาใช้วิธีอะไรล้างแผลนะคะ ต้องเคาะกระมัง อู้เธอแมงวันมันตอมโพอย่างนี้มันนอนกระเจาะอยู่แล้วนี่ โอ้เอา ดึงกระมังแล้วค่ะดึงกระมังมาแล้ว <laughs> ใจเย็นพ่อใหญ่ ดูค่ะแผลน่าห่วงอยู่นะคะเนี่ย มันต้องใช้พวกเนกซัน เพื่อไม่ให้แมงวันมาตอม มาแล้วอาหารเม็ดคุณตา กินทุกวันนะคะช่วงนี้กินทุกวันโอ้โอ้ใจเย็น ดูอะ <laughs> จะลงไปนั่น เอาจะแกะถุงเองแล้วครับจะแกะถุงเองแล้ว <laughs> บอกว่าสอนทำอะไรชักช้า ไม่ยังไม่ทันใจครับปู่เต้าว่า จะเทเองแล้วนะคะตอนนี้ ก็จะเอา หัวหารมาเทให้กิน แล้วก็จะได้ล้างแผลไปในตัวด้วยนะคะ เมื่อกี้กินมะขามเปียกไปแล้วรอบนี้ เป็นหัวอาหารนะคะ
มากินของหวาน
บำรุงคุณตา ช้างก็เหมือนคนค่ะ การดูแลก็เด็กก็ต้องดูแลเป็นพิเศษคนชรานี่ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเหมือนกัน โอ้ ตักเลยทีนี้ อร่อยอร่อยเลย หัวหันนี่คือได้กินเฉพาะตาเชือกเดียวนะคะในซุ้ม
โอ้คือนักคนนักผู้สาวเหรอ แต่ผู้สาวนักไปไปไปขึ้นเมื่อยดิ
หลังจากนี้พลายสนเขาก็จะเอาอาหารมาไว้ตรงนี้เขาก็จะทำการล้างแผลทางนู้นนะคะถ้างั้นถ้าไม่ให้กินหัวอาหารแบบนี้ล้างแผล คุณตาก็จะไม่นิ่งนะคะ จะไม่อยู่นิ่ง น้ำไม่ไหล เมื่อเช้าไม่ไหล มันเป็นไรแต่เช้าไม่รู้นี่ ไม่ได้ล้าง <laughs> วันนี้น้ำไม่ไหลนะคะทุกท่านนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยแล้วเอาอะไรปิดไม่ได้ปะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ